ครับนี่ก็เป็นเมล็ดครับ เมล็ดหวายพันธุ์หนามขาวครับ ก็ไปตากให้มันแห้งนะครับ แล้วก็สามารถเอาไปเพาะได้นะครับ ของหากินยาก นี่ครับเบิ่งหนามรถครับ บ่าวโชคบ่มีถุงมือนะครับ บ่มีก็ต้องเอากาบนี้ออกก่อนครับเนี่ยที่มีหนามนี่ครับ ของหากินยากครับมื้อนี้ ก็มาซอยลุงเพิ่นนะครับพอดีพี่น้องเพิ่นสั่งมาครับลุงเพิ่นตัดบ่ทัน เพราะว่า สายๆเพิ่นจะได้ไปเลี้ยงงัวนะครับ เพิ่นสิตัดแต่ช่วงเช้าบ่าวโชคก็เลยมาซอยเพิ่น ครับพี่น้องก็ ซอยบ่ยากหรอกครับ แต่ว่าต้องใส่เวลาหน่อยนึงครับพี่น้อง เฮ็ดเร็วบ่ได้ครับ ไปเรื่อยๆ อันนี้ครับถ้าเราปอกออกจังซี่มันก็จับได้นะครับ ครับมื้อนี้ก็สิปอกให้พี่น้องเบิ่งครับพอดีเพิ่นถามมาหลายนะครับว่า หวายนี่ปอกจังใดนะครับ ปอกลักษณะใด แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็สิได้ไปแกงให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ภาคกลางบางเทื่อเพิ่น ว่าบ่เคยกินแล้วก็บ่เคยแกงนะครับ แกงให้เบิ่งแหน่เพิ่นว่านะครับ นะครับพันธุ์หนามขาวครับพันธุ์หนามขาวกัน นอจะประมาณนี้ครับนอกับสีใหญ่กว่าพันธุ์อื่นจังหน่อยนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่คือบ่ตายนะครับตัดแล้วมีลูกน้อยออกมาเต็มเลยครับนะ ขวามือครับมีลูกน้อย นี่ครับบ่ยากหรอกครับตัด ว่าแต่เขามีเครื่องมือ นะครับตัดออกก่อน ครับถ้าใหญ่ๆยังสีโอเคครับตัดได้ พอตัดแล้วครับ นี่ครับเรียบร้อย ประมาณนี้ ครับการตัดครับผม เอา ตรงมีคีมตัดครับง่ายบ่ยากนะครับ จากนั้นก็ เอาคีมนี่แหละครับพี่น้อง คีบไปนะครับคีบไปว่างไว้เป็นจุดเป็นจุดนะครับ การตัดกับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ผู้ตัดนี่ต้องใส่ถุงมือครับ ประมาณนี้ครับการตัด ตัดแล้วก็กองไว้ครับล่อเสาะน้ำ ครับวิธีปอกครับ
เออ เอาที่เลย
สอลง สอไปเรื่อยๆครับอันนี้ครับประมาณนี้แหละ
อ๋อฮะ ไม่ได้ปอกง่ายปอกซ่าดอก
วิธีปอกครับ
พอดีแล้วก็นั่นเอามันไหนมันอ่อนมัน เนี่ยมันอ่อนอย่างนี้เห็นบ่
วิธีปอก
อ่อนแล้วเขาก็ค่อยนั่นเอาก็ได้เลยมันสินั่นน่ะ
แกะมองไปวันนี้เขาก็ปอกออกไล่มาเรื่อยเห็นบ่ อันนี้ครับวิธีปอกกับประมาณนี้แหละบ่ยากครับ อ่อนต้นน่ะ ปอกมามันจะเป็นยังแนวใด
เนี่ยนั่น
อันนั้นก็ใช้ได้เห็นบ่นะ
นี่ซ้ำนี่เขาตัดเกียงกันท้อนซ้ำนี่
ลุงชิมดูลุงเพิ่นว่ามันคือขมคักแท้ พันธุ์นี้มันหวานเลยครับ
ขมพอดี
พันธุ์นี้หวานขมพอดีขมบ่แห้งต้มจังน้ำเดียว
บ่ต้มบ่ต้มก็ได้
บ่ต้มก็ได้แต่คนมักขม อ้าวมีแขกรับเชิญอันนี้
มั้ง
ครับ กินซื่อๆก็ได้ครับพี่น้องบ่ขมแห้งครับพันธุ์นี้ครับ นี่ครับ
เอาลงไปที่ละ
ซอไปเรื่อยๆครับอันนี้คือนอน้อยก็บอกให้เบิ้งครับ
สอนมันยากดอก
ซอไปเรื่อยๆ
บางทีเขาก็ไว้นั่นเอาบานมอกอ่อนๆมันเนี่ยมันสิ
ครับนี่อ่อนๆนี่ครับพี่น้องอ่อนๆ
อันเราจงไว้
ครับจงไว้เดี๋ยวเขาก็มาปอกทั้งเทิง
มันนั่น ช่วงกี่ง่ายเขาก็ทุบไปจักน้อย
ครับ ทุบปลายก็ได้ครับนี่
ทุบจังซี่มันค่อยกี่ง่ายอย่างเงี้ย
ทุบ เวลาฉีกมันจะง่ายเพิ่นว่า
อันนี้ควายของที่นะหมองวันสิเสียกันเนาะเฮ็ด เลี้ยวเฮ็ดแห้ง บอกของที่ละ เนี่ยอ่อนมันเด้อซุ่มแกงได้บาน
ครับเอาได้โอเคครับเรียบร้อยครับ
เอามา ตัดนี้ตัดนี้ตัดนี้
ครับประมาณนี้ครับ
พร้อม
วิธีปอก ครับก็เรียบร้อยครับพี่น้องเท่านี้ ซอยกันตัดได้85อันครับ ครับกับพี่น้องเพิ่นถามมาครับว่าการปอกจังใดนะครับ ลุงเราก็ปอกให้เบิ่งแล้วนะครับ ปอกบ่ยากหรอกครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวย้ายไปพุ่นครับ ครับมื้อนี้ก็ส่งเจ้าเดียวครับ พี่น้องเพิ่นสั่งมา80ครับนี่ก็เป็นเมล็ดครับ เมล็ดหวายพันธุ์หนามขาวครับ ก็ไปตากให้มันแห้งนะครับแล้วก็สามารถเอาไปเพาะได้นะครับ ก็บ่มีถุงมือครับก็ต้องค่อยๆเฮ็ดนะครับ ก็เฮ็ดได้อยู่ครับพี่น้อง ก็บ่ถือว่ายากเกินนะครับ เช้านี้ก็ พาพี่น้องมาเอาหวายครับ หวายหนามขาว ก็ต้องไปส่งนักเรียนแล้วครับบัดนี้ มื้อนี้ก็เป็นมื้อโอปอเพิ่นประชุมผู้ปกครองนะครับ ครับอันนี้ก็บ่าวโชคก็สิเอาไปนำนะครับ ว่าจะเอาไปเพาะนะครับ เพราะเป็นต้นกล้าครับ ครับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องครับขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจบ่าวโชคครับติดตาม กลับไปพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ